สวัสดีครับวันนี้เราจะไปตีบอสบิ๊กมัมกันนะ พร้อมยัง
พร้อม
เงาเลย
เราจะตีบิ๊กมัมด้วยอะไรนะผลทรายนะตื่น รอดไหม
พ่อมาตีด้วยดีเผื่อได้เพราะว่าพ่อเป็นคนดูดี
<laughs> อ่ะเปิดได้ดาวเหรอ
ใช่
ออกมา มันเตี้ยมากเลยหลังคาเนี่ย
ตายไม่ตาย พูด อยากได้ดาบมากเลยอะ
เหรอแรงเหรอ
skill มันเท่อะ
เคยเห็นนะวะ
มันเท่มากเลย
ดูว่าเวลามันอยู่เป็นแบบ ดูยากมาก ละมุนจุลเกจนแบบ ส่วนเขาไม่อยากให้เอาพระเข้ามาตี
แอดมินน้ำมันไส้เรา
มันไส้พระ
ใช่แอดมินน้ำมันไส้พระ
มันมองเห็นยากมากตายว่ะ ตายอยู่เนี่ยมองไม่เห็นจริง
เฮ้ย skill เท่อะ
เหรอ แรงเหมือนแรงเลยนะ
เออเหมือนแรงเลย แต่ว่าตอนจะแรงกว่านี้
เหรอ
นี่นะคนต้องมีเวล 5,000 แน่พ่อ เพราะว่าขนาดบอสแอดมินยังเวล 5,000 เลย
มองไม่เห็นน่ะใช้พามัน ทับจอ
โอ้ย จะตายอ่ะโอ้ยมันติดเบอร์น่ะ
ถอยก่อนงั้นถอยก่อน ก็บูให้พ่อตายไม่เป็นไรหรอก โอ้
ทำไมแฟนต้องเป็นข้างบนด้วยมันโดน้
โอ มองไม่เห็นตัวว่ะบอกเลย
เฮ้ยอย่าเอามันลงไปเลยไม่เป็นไร
มองไม่เห็นก็มองไม่เห็น ปวดหัวตรงแดงเลยงั้นนะสุ่ม4สุ่ม8สุ่ม16อะไร แตก
แต่ว่าไม่ได้อ่ะ
เวลขึ้นเพียบเลย
แต่
ก็ประมาณนี้นะบิ๊กมัมก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่อ่ะ
ใช่ ขอ save ก่อน save ตรงนี้แหละเพราะ save ตรงนู้นนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มี
คือ ไหน ต้องไปเอาพระเหรอ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะ ส่วนทรายตื่นตีบิ๊กมัม
ได้ ได้
ก็ใครคิดว่าคุ้มจะลองทำตื่นก็ลองดูต้องใช้เงินม่วงแบบเยอะจัดอะ
ได้
โอเคไปละ
บาย